เจริญพร โยมทั้งหลาย โยมเคยเป็นไหม ขับรถ มาจนถึงที่หมาย แต่จำไม่ได้ ว่าเมื่อกี้นี้ ขับผ่านอะไรมาบ้าง ใจมันลอย เคยเป็นไหม นั่งกินข้าว ข้าวหมดจานไปแล้ว แต่จำรสชาติ ไม่ได้เลย เพราะใจมันไปคิดเรื่องอื่น หรือแม้แต่ นั่งคุยกับคนที่เรารัก กาย นั่งอยู่ตรงนี้ แต่ใจมันวิ่งไปไกล ไปกังวลเรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ ไปนึกถึงคำพูด ที่คนอื่นว่าเราเมื่อวานนี้ เราอยู่ที่นี่ แต่เราไม่ได้อยู่ที่นี่ สภาวะที่กายอยู่อย่าง ไปอยู่อีกอย่าง สภาวะที่เราหลงลืมปัจจุบัน หลงลืม ความจริงที่อยู่ตรงหน้า นี่แหละโยม คือความฝัน คือความฝัน ทั้งที่ยังลืมตา เรากำลังหลงอยู่ในความคิด จนเราลืมความจริง ความจริงที่สำคัญที่สุด คือขณะนี้ วันนี้อาตมา จึงอยากจะเล่า นิทานเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของชายผู้สร้างทุกอย่างจนลืมสิ่งที่มีค่าที่สุดของความจริงที่ถูกลืม มีนายช่างใหญ่คนหนึ่ง ชื่อว่าอานนท์อาตมา ขอสมมุติชื่อนโยม อานนท์เป็นสุดยอดของสถาปนิก เป็นนายช่าง ผู้สร้างบ้าน ที่งดงามที่สุด ในแผ่นดิน บ้านของเขา ไม่ใช่แค่สวย แต่มันสมบูรณ์แบบ ทุกองศา ทุกการคำนวณ ไม่เคยมีที่ผิดพลาด ชื่อเสียงของอานนท์โด่งดังไปไกล ใครๆ ก็อยากให้เขา สร้างบ้านให้ เพราะบ้านของอานนท์ คืออนาคต คือความมั่นคง คือความฝัน ของทุกคน ตัวของอานนท์เอง ก็อยู่ในอนาคต ตลอดเวลา เวลาที่เขา ตัวจะดู การก่อสร้าง สายตา เขามองดูเสา ดูคาน แต่ใจของเขา มันวิ่งไปถึง บ้านหลังต่อไป ที่เขากำลังจะออกแบบ เวลาที่เขา นั่งกินข้าว กับภรรยา ภรรยา ชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องลูก ที่เริ่มโต อานนท์ ก็จะพยักหน้า รับคำ แต่ในหัว เขากำลังคำนวณ ราคากระเบื้อง กับงบประมาณ ที่ลูกค้าให้มา เขาลืม รสชาติอาหาร เขาลืม แววตา ของภรรยา อานนท์ มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ลูกชาย รักพ่อมาก วันหนึ่ง ลูกชาย ถือว่าว วิ่งมาหา พ่อครับ พ่อครับ ลมดีจัง ไปเล่นว่าวกัน อานนท์ กำลังก้มหน้า ดูแบบแปลน เขาเงยหน้าขึ้นมายิ้ม ยิ้ม แต่ตา ไม่ได้ยิ้มด้วย เดี๋ยวก่อนนะลูก พ่อ กำลังยุ่งมาก พ่อกำลังออกแบบ ปราสาท ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เอาไว้วันหน้า วันที่พ่อ ว่างแล้ว เราค่อยไปเล่นกัน ลูกชาย ก็ยืนคอตก ถือว่าว เดินจากไป อานนท์ ไม่ทันได้สังเกต สีหน้าของลูก เพราะใจของเขา กลับไปอยู่ที่ ปราสาทแห่งอนาคต เรียบร้อยแล้ว เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก สิบปี ยี่สิบปี อานนท์กลายเป็นเศรษฐี ผู้ยิ่งใหญ่ เขาสร้างบ้านให้คนอื่นมานับร้อยหลัง และสุดท้าย เขาก็ได้สร้าง บ้านในฝันของตัวเอง มันเป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่โตที่สุด งดงาม ราวกับความฝัน สมบูรณ์แบบ ทุกตารางนิ้ว ที่นี่คืออนุสาวรีย์แห่งความสำเร็จของเขา ในวันที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เป็นวันที่เขาประกาศวางมือ เขาอายุหกสิบกว่าแล้ว เขาบอกกับทุกคนว่า บัดนี้ข้าได้ทำทุกอย่างสำเร็จแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะได้พัก จะได้มีความสุข เสียที เย็นวันนั้น อานนท์นั่งอยู่ในห้องโถงที่กว้างขวาง นั่งบนเก้าอี้ที่แพงที่สุด มองดูแสงสุดท้ายของวันส่องผ่านกระจกที่ออกแบบมาอย่างดี มันควรจะเป็นชั่วขณะที่มีความสุขที่สุดในชีวิต แต่โยมใจของเขา มันว่างเปล่า มันโหวงเหวง มันไม่รู้จะไปทางไหน ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ใจของเขา เคยชินกับการวิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปหาโปรเจกต์ใหม่ วิ่งไปแก้ปัญหา วิ่งไปสู่อนาคต แต่วันนี้ อนาคตที่เขาวิ่งตามมาหาทั้งชีวิต มันหมดแล้ว มันจบแล้ว เขาไม่เหลืออะไร ให้วิ่งตามอีก เขาพยายาม จะมีความสุข เขาพยายาม จะพัก แต่เขาพักไม่เป็น เขาอยู่กับปัจจุบันไม่เป็น เขานั่งอยู่ในบ้านที่ยิ่งใหญ่ แต่รู้สึก เหงา จับหัวใจ ภรรยาของเขา ก็แก่ชรา ต่างคนต่างมีโลกของตัวเองไปเสียแล้ว เพราะเขาลืมที่จะพูดคุยกับเธอ มานานหลายสิบปี เขานึกถึงลูกชาย ลูกชาย ที่ตอนนี้ โตเป็นหนุ่มใหญ่ ไปมีครอบครัว มีการงาน ที่รัดตัว อยู่เมืองอื่น ลูกชาย ก็ยุ่งเหมือนกับที่เขาเคยยุ่ง ให้ลูกเห็น จนลูกลืมที่จะกลับมาหาพ่อที่แก่ชราคนนี้ อานนท์นั่งน้ำตาซึม เขารู้สึกตัว ว่าเขาสร้าง บ้าน แต่เขาไม่ได้สร้าง ครอบครัว เขาสร้าง ความสำเร็จ แต่เขาลืมสร้างความสัมพันธ์ เขาใช้ทั้งชีวิต วิ่งตามความฝัน จนเขาลืมความจริง ความจริงที่เป็นว่าวที่ลูกชายถือมา ความจริงที่เป็นรสชาติ ของอาหาร ที่ภรรยาทำให้ ความจริงที่เป็นลมหายใจของตัวเอง เช้าวันหนึ่ง อานนท์เดินอย่างไร้จุดหมาย เขาออกจากคฤหาสน์ที่ยิ่งใหญ่ แต่หนาวเหน็บ เดินไปเรื่อยเปื่อย จนถึงวัดป่า ท้ายหมู่บ้าน เขาเห็น หลวงตา หลวงตา แก่มากแล้ว กำลังกวาดใบไม้ สิ่งที่ทำให้อานนท์ หยุดชะงัก คือท่าที ของหลวงตา หลวงตา ไม่ได้กวาด แบบรีบเร่ง ไม่ได้กวาด แบบ ขอไปที หลวงตา ก็วาดเหมือน กำลังทำ สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกทุกการเคลื่อนไหว ของไม้กวาด มัน ช่างสงบ มันช่าง อยู่กับที่ ก็วาดซ้าย ก็รู้ ว่าซ้าย ก็วาดขวา ก็รู้ ว่าขวา ใบไม้ ปลิวลงมาใหม่ หลวงตา ก็ไม่หงุดหงิด ท่านก็แค่ ก็วาดมันต่อไป มีรอยยิ้ม บางเบา อยู่ที่มุมปาก อานนท์ ทนไม่ไหว เขาเดินเข้าไป กราบนมัสการ แล้วถามว่า หลวงตาครับ ทำไม ท่านถึงดู มีความสุขจังเลยแค่การกวาดใบไม้เนี่ยนะครับ ผม อานนท์ ผมสร้างปราสาทราชวัง ผมสร้างบ้าน ให้คนทั้งแผ่นดิน ผมมีเงินทอง มากมาย แต่ทำไม หัวใจผม มันแห้งแล้ง มันไม่มีความสุขเหมือนที่หลวงตามีเลย หลวงตา หยุดกวาด ท่านมองหน้า อานนท์ ด้วยความเมตตา ท่าน ไม่ได้ตอบทันที ท่านชี้ไปที่ ใบไม้ ในมือ โยมเห็นใบไม้นี่ไหม อานนท์ พยักหน้า ตอนที่ อาตมา กวาดใบไม้ อาตมา ก็รู้ ว่ากำลังกวาดใบไม้ อาตมา ไม่ได้คิด ไปถึง การทำวัด เย็นนี้ อาตมา ไม่ได้คิด ไปถึง กุฏิ ที่ยังสร้างไม่เสร็จ อาตมา มีแค่ ลมหายใจ ไม้กวาด และใบไม้ ที่อยู่ตรงหน้า นี่คือ ความจริง ของอาตมา ในขณะนี้ หลวงตา พูดต่อ ส่วนโยม อานนท์ ตอนที่โยม สร้างบ้าน ใจโยม ไม่ได้อยู่ที่ อิฐก้อนนั้น ใจโยม มันไปอยู่ที่ ความสำเร็จ ที่ยังมาไม่ถึง ตอนที่โยม กินข้าว ใจโยม ไม่ได้อยู่ที่ ข้าว ในคำนั้น ใจโยม มันไปอยู่ที่ ปัญหา ของเมื่อวาน โยมใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในความคิดอยู่ในอดีต ที่จบไปแล้ว อยู่ในอนาคต ที่ยังมาไม่ถึง โยมลืมโยม ลืมความจริง ความจริง ที่เรียบง่าย ที่เรียกว่า ปัจจุบัน อานนท์ ได้ฟัง เหมือนถูกค้อน ทุบที่กลางใจ น้ำตา ไหลออกมา ไม่ใช่ เพราะเสียใจ แต่เพราะ เข้าใจ เขาลืมเขาลืม ที่จะอยู่ เขาลืม ที่จะหายใจ เขาลืม ความจริง โยมทั้งหลาย เรื่องของนายช่างอานนท์มันคือ เรื่องของ เราทุกคน เราทุกคน คืออานนท์ เราทุกคน กำลังยุ่ง ยุ่งกับการสร้างอนาคตจนเรา ลืม ปัจจุบัน ในทางธรรมะ สิ่งที่นายช่างอานนท์ขาดไป คือสติ สติ แปลว่า ความระลึกได้ ระลึกได้ ว่ากาย กำลังทำอะไร ระลึกได้ ว่าใจ กำลังคิด อะไร ตอนที่อานนท์ คุยกับลูก กาย อยู่กับลูก แต่สติ มันหายไป มันลอย ไปอยู่ในแบบแปลน พอขาดสติ ก็เลย ขาดสัมปชัญญะ คือ ความรู้ตัว ว่าสิ่งที่กำลังทำมันเหมาะสมไหม ว่าลูก กำลังรู้สึกอย่างไร ทำไม ใจเรา ถึงไม่อยู่กับปัจจุบัน ทำไม เราถึงลืม ความจริง เพราะใจเรา มันถูกฝึก ให้วิ่ง มันถูกตัณหา คือความอยาก ลากจูงไป หนึ่ง ภวตัณหา คือความอยากมี อยากเป็น อยากเป็น คนที่สำเร็จ เหมือนอานนท์ อยากเป็น คนที่รวย อยากเป็น คนที่ได้รับการยอมรับ มันก็เลย วิ่ง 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 ไปหาอนาคต มันผลัก ปัจจุบัน ทิ้งไป สอง วิภวตัณหา คือความอยากไม่มี อยากไม่เป็น ไม่อยาก รู้สึกแย่ ไม่อยาก ล้มเหลว ไม่อยาก เผชิญหน้า กับความจริง ที่มันเจ็บปวด ในตอนนี้ มันก็เลย หนี หนี ไปอยู่ในอดีต ที่สวยงาม หรือหนี ไปอยู่ในโลกแห่งความฝัน แห่งความคิด ทั้งผลัก ทั้งหนี เรา ทำสองอย่างนี้ กับปัจจุบัน ตลอดเวลา เรา ไม่เคยอยู่ กับเขาจริงๆ พระพุทธองค์ ตรัสสอน ว่าอดีต มันล่วงไปแล้ว อตีตัง นานวาคเมยะ อย่าไป ตามคิดถึงมัน มันจบไปแล้ว มันดับไปแล้ว เหมือนกองไฟ ที่มอดแล้ว โยมจะไปนั่งเฝ้าให้มันลุกขึ้นมาอีก มันก็เป็นไปไม่ได้ อนาคต ก็ยังมาไม่ถึง นัปปติกังเข อนาคตัง อย่าไป กังวล อย่าไปฝันถึงมัน จนเกินไป มันเป็นแค่ ความว่างเปล่า เป็นแค่ สิ่งที่ยังไม่เกิด แล้วอะไร คือความจริง ที่พระพุทธองค์ ทรงสอน ปัจจุบันนันจะ โยธัมมัง ตัถะตัถะ วิปัสสติ ผู้ใด เห็นธรรมะ คือเห็นความจริงที่เกิดขึ้น เฉพาะหน้า ขณะนั้น ผู้นั้นแหละ คือผู้ ไม่หวั่นไหว ไม่คลอนแคลน หลวงตา ที่กวาดใบไม้ ท่าน เห็นความจริง ความจริง คือใบไม้ ความจริง คือการกวาด ใจท่าน จึงไม่หวั่นไหว ใจท่าน จึงสงบ อานนท์ ตอนที่นั่งในคฤหาสน์เขาไม่เห็นความจริง เขาลืมความจริง เขานั่งอยู่ แต่ใจมันแสวงหา แสวงหา ความสุข ที่เขาคิดว่า มันควรจะมีใจ จึงหวั่นไหว จึงทุกข์ โยม ความจริง ที่เราลืม มันไม่ใช่ ปรัชญา ที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่ สิ่งที่ต้อง ค้นหา ในภูเขา หรือในถ้ำ ความจริง คือ ลมหายใจ ที่กำลังเข้า นี่แหละโยม คือ ลมหายใจ ที่กำลังออก คือ ความรู้สึก เย็นร้อนที่กาย กำลังสัมผัส คือเสียง ที่กำลังได้ยิน ในขณะนี้ คือรสชาติ ของน้ำ ที่กำลังดื่ม นี่คือ ความจริง มัน ธรรมดา มันเรียบง่าย จนเรา มองข้ามมันไป จนเรา ลืมมันไป เราวิ่งหา สิ่งที่ปรุงแต่งเราวิ่งหาความฝัน จนลืม ความจริง ที่คอยเรา อยู่ตรงนี้ ตลอดเวลา โยมทั้งหลาย เรา ไม่จำเป็น ต้องรอ ให้แก่ เหมือนอานนท์ เรา ไม่จำเป็น ต้องรอ ให้สูญเสีย ทุกอย่างไปก่อน แล้วค่อย ตื่น เราตื่น ได้ เดี๋ยวนี้ ตื่น จากความฝัน ในความจริง ก่อนที่โยม จะหลับ ในคืนนี้ ลองวางอนาคต ไว้ก่อน เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องลูก เรื่องหลาน วางมันไว้ ข้างหมอน ลองวางอดีต ลงก่อน เรื่องที่ เสียใจ เรื่องที่ โกรธแค้น เรื่องที่ ภูมิใจ วางมันลง แล้วกลับมา ความจริง ที่กำลัง หายใจ รู้สึก ถึงท้อง ที่พองขึ้น ยุบลง รู้สึก ถึงกาย ที่นอน สัมผัส กับที่นอน แค่รู้ แค่รู้สึก ไม่ต้อง คิดไม่ต้อง ฝันแค่ หนึ่งนาที ห้านาที ให้ใจ มันได้กลับบ้านกลับมา สู่ปัจจุบัน กลับมา สู่ความจริง นี่คือ การพักผ่อน ที่ดีที่สุด นี่คือ การเจริญสติ ที่ทำได้ ทันที อย่าเป็นนายช่างอานนท์ผู้สร้าง ทุกสิ่ง แต่ลืม ปัจจุบัน จง ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ที่ไม่ลืม ความจริง ที่เรียบง่าย ที่เรียกว่า ลมหายใจ แห่งขณะนี้ ขออนุโมทนา ในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ